โอเคครับก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมวัวของค่าย พี จี นั่นเองนะครับหรือว่าเกม Fortune Ox นะครับผมซึ่งวันนี้ผมมีทุนมาที่ ห้าพัน นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม bet ที่ สามสิบ บาทให้คนดูกันเลยแล้วกันนะครับผม ไปครับ auto ไปเลยนะครับผม เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะมาหรือเปล่านะครับผมวันนี้ วันนี้ผมก็เอาทุนมาแบบ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมที่จะ bet สัก สามสิบห้าสิบ ได้นะครับผมแต่ว่าก็อันตรายนะครับถ้า bet สูง แนะนำให้ bet สิบ บาท ยี่สิบ บาทกันไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง bet แบบ สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเลยนะเออ ให้เช็คไปก่อนนะครับแต่ว่าของผมนี่คือแบบ คือวันนี้ผมก็ได้กำไรมาแล้วเมื่อเช้านึงแต่แล้วก็แบบ เหลือทิ้งไว้สัก สี่ห้าพัน นะครับแล้วก็เอามา ทำเกมอื่นต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ดูครับดูครับทุนหดไปเรื่อยๆครับผมโอ้โห เอาเรื่องผมตึงว่ะ จะตึงเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยมาอัดไปสิสักสี่สิบดูครับลองขยับเบ็ดขึ้นไปดู โดดออกมาดิโอ้โหไม่โดดนะครับมีแต่เบ่งกล้ามโถเอ้ย โดดโอ้ไม่โดดนะ ถ้ามันจะโดดนี่ถ้าผมสังเกตดูนะครับผมว่ามันต้องเร็วกว่านี้นะเออในการเบ่งกล้าม มันต้องเร็วกว่านี้ จังหวะนี้มันไม่มานะครับ โอ้แต่ว่าทองคำออกรัว ต่อกันสองรอบติดอะ สวยอยู่ แต่ว่าก็ หมดจะสองพันแล้ว <laughs> สวยลูกไหนวะเนี่ย โอ้ย เอา เอาเอาดิเอาดิเออ โอ้โหหมดไปแล้วครับสามพันแล้วครับผม เอ้ยเอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยเออ นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะครับผมไป bet ห้าสิบเลยไปครับ auto เหมือนเดิมไปเอาเปิดมาก็ทองคำมาแล้ว มีลุ้นครับมีลุ้นครับผม ขยับ bet แล้วทองมาอย่างนี้ เข้าโบนัสหน่อยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห วัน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 ละเริ่มวันวันละ โอ้โหส้มมา ส้มมาทำไมเนี่ยลูกเดียวเนี่ย เอออย่างนี้หน่อยเฮ้ย สองพันห้าสวยงามครับผม เออ ไปเบ็ดร้อยไปเลยครับ ไหนๆมันก็มาแล้ว โดดมาสวยงามครับผมเอ้ยมันต้องอย่างนี้ โอ้ยเบ็ดร้อยแล้วโดดมาเลยเว้ย ขอหน้าใหญ่ๆเอออันนี้ก็ได้เนี่ยเอามา เต็มเต็มสวยงามครับผมโอ้โห จัดไปครับผมสองหมื่นครับผมมา ไปครับเพิ่มเบ็ดสิครับผมรออะไรเออ ไปเลยครับผมออโต้เหมือนเดิม โดดมา เอาเรียบร้อยครับผมโดดครับผมแบบนี้โอ้โหขยับเบ็ดปุ๊บโดดมาเลย เอาอีกทีสิเอาอีกทีสิ ขอหน้าใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้สวยงามครับผม ต่อเนื่องกันไปสิครับผมโอ้โหสี่หมื่นครับเบาๆครับผม เออ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ววันนี้โอ้โหเมื่อเช้าก็ เมื่อเช้าก็โอ้โหเมื่อเช้านี้ผมเอาทุนมา สองพัน นะ ถอนออกไปก็ สองหมื่น กว่านะครับผมแล้วก็เหลือทิ้งไว้ ห้าพัน ก็มาได้กี่ ลิ้นลิ้นพันกันรวนไปหมดละ มาได้กับเกมนี้ต่ออีกมา ขออีกสักหน่อยเดี๋ยววะขอลองเบ็ดสามร้อยดูไป ถือซะว่าเอาเศษออก เอา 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 โอเคก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องผมให้ด้วยละกันนะครับผมก็ ผมน่าจะพอแค่นี้แหละครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม